เนี่ย
ยาวๆเลยนะอันเนี้ย ปล่อยยาวเลยเดี๋ยวผม เขาลงมายืนไหม
ไม่ลงคุยโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์อยู่ใน
อ๋อแต่เขาไม่ลงใช่ไหม
ไม่ลงเขาคุยโทรศัพท์อยู่ในรถอ่ะ หนูไม่ได้เป็นคนมาเติมพี่เขามาเติมแล้วก็ น้องผู้หญิงอีกคนนึงที่เขาเป็นทอม ที่เขาเจ็บ เขาโดนหลายรอบยังไงตอนนั้นก็โดนแบงค์ปลอม เขาก็ต้องควักเงินเองจ่าย
เติมทุกถังเลยไหมนะ
ใช่
เข้ามาดูด้วยได้ครับ
พี่ตำรวจเข้าไปช่วย
ไม่เป็นไรคอยดู
ที่เขา
อาบน้ำหน้าหรืออาบน้ำเหี้ย
ไล่ไล่ไล่โอ้โหชัดเลยทำไม สุดยอดนะเอารูปเอวก่อนตรงเป้าอ่ะ ตรงเป้า สุดยอด อ่ะ มือพาดหลังได้ไหม ได้ไหม
ได้อยู่ แป๊บนึงนะ
มีถังมีอะไรพวกนี้ไง
เป็นหมดเลยทุกอย่างเลย
ตรงไหนบ้างเสื้อมันอยู่ตรงไหน
แล้วพอเสร็จปุ๊บแล้วมันไอ้นี่ มันขึ้นราคา
ก็นี่ของเขา
ของมัน ให้กับสารวัตร
สารวัตร
อันนี้เป็น
อืม
มีของผู้ต้องหาใช่ไหม โทรศัพท์
แต่
แล้ว
ส่วนอื่นคุยกับเขาเลย
เต้ยแกลลอนน้ำมันวันนั้น3 แกลลอนใช่ไหม3 แกลลอนใช่ไหม3 แกลลอนใช่ไหม
ไหนบ้างอ่ะ มีเหลืองด้วยไหม
3 แกลลอนที่เติมเมื่อวันอาทิตย์ ที่16นะ3 แกลลอนชี้ที่3 แกลลอน ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเองชี้เฉยๆชี้ได้เต้ยชี้ได้อ่ะ3 แกลลอน3 แกลลอนไหนอาที่คงค้างอยู่นี่ใช่ไหม1 แกลลอนสีเขียวนี่ใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวจะให้บ้านแม่เอ้ยบ้านยายครับ
ใช่ใช่ไหม
มาดู
ใช่ไหมแกลลอนนี่หนึ่งแกลลอนใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับผมให้ไอ้เขาให้ฝากไป
ไม่ใช่
นี่เปล่า
วัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่ไปเติมวันที่ไปเติมวันนั้นแกลลอนนี่ใช่ไหม
เค มันพอเห็นรูปไหมสามแกลลอนนะ
ไม่ใช่ครับ
แล้ว
เอารูปมาเปิด
ไอ้แกลลอนพวกนั้นไปอยู่ไหนล่ะ
เอารูปมาเปิดเลยสามแกลลอน
ผมหาแม่เนี่ย
แกลลอนพวกนั้นอยู่ไหน
ผมมีทางเดียวครับ
ก็ไม่ใช่ที่วันนั้นเราตอนนั้นแกลลอนไปอยู่ไหนหมด
ที่ผมของใครครับที่ผมเจ็บจริงๆครับ
อ่ะขยับให้มันขยับให้มัน
ไอ้น้ำ
ลุกไปเดิน ลุก ห้องมันล็อกนะ
ลุกขึ้น
แต่ว่าเรียกไม่เปิด
อ๋อมันขอแอบเขา
นี่เข้าไป
แอบเข้าไปอยู่ของเขาเองอ่ะ
เข้าไป
แล้วมีคนอยู่ใช่ไหมในห้องนั้นมีคนอยู่ใช่ไหม
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
ฮะ
พี่ขับรถผมมาเลยมอไซค์
มัน
เอารถมาได้เลยพี่มอไซค์ผมคันขาวคันแรก
แล้วพี่กระโดดมาที่ไหนวะ